สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเสือพาไป
ใช่ จบคลิปให้หน่อย
ตอนนี้บ่ายโมงแล้วนะครับ
จบแล้วก็โหลดเลยนะ บะหมี่
ไปเวลาเตรียมอาหาร
อันน่าอร่อยไหมพี่เสือ
มะม่วงสุก โอ้โห อ่า พี่ขอเม็ดแล้วกันเนาะ
วันนี้แม่ต๋อมนำเสนอเมนูอะไรครับ
อยู่นี่นะคะเม็ด
อันนี้เมนู
ฮะทิ้งแล้วเหรอ
อยู่ในถุงขยะ
อ๋อ เป็น
โอ้
ไม่ทันนะฮะ
พี่เสือจะกินถึงในถุงขยะ
เป็นวัตถุดิบที่ป้านี้
โอ้ พี่เสือในจานก็ม
ไม่ทันนะฮะลืมบอกว่าขอเม็ดนะฮะ
ี
เพราะพี่เสือเป็นชอบกินเม็ดมะม่วงนะครับ
ไม่ได้โชว์ฝีมืออะไรเลย
ไม่มันอยู่ที่คนย่างด้วยนะแม่
จะแห้งเม็ดมะม่วงบอก
เออลืม
นะ
มันอยู่ที่คนย่างด้วยครับ
บอกนะฮะ
อืม
ไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยวมันอยู่ที่
อ้าวทางนี้เขาก็กำลัง
เดียว
รสชาติ
ย่างปลาส้มกับไส้กรอกอีสานนะฮะ
บางคน ย่างสุกเกินหรือว่าสุกไม่พอดีอะไรแบบนี้ก็มี
อืม
ไม่ไม่
ส่วนนะ
แม่คิดว่ามัน
โอ้โห
รอกินก่อน
วิวดีมากเลยนะครับบรรยากาศนะฮะ
แม่คิดว่ามันมันอยู่ที่คนทำไม่ได้เกี่ยว
อ๋อ
นู่นนะฮะทีมช่างยังไม่
กับการย่าง
อยู่ที่คนให้มาด้วยไหมครับ
หยุดนะครับ
มันน่าจะไม่มีส่วนเนาะ
ใช่ ถ้าสมมุติว่าเราหมักไม่อร่อย เราทำไม่อร่อย
เคล็ดลับเคล็ดลับ
เราก็ไม่มีทางหรอกที่จะย่างอร่อย
ใส่อะไรลงไปด้วย
คือคนย่างไม่มีความหมาย
ใส่ผงชูรส
ใช่ เยอะ
เอ๊ะ รู้สึกมันจะตามไปทุกเมนูเลยนะ
ใส่ใจ
ๆ อืม
แล้วมันก็คงจะไม่มีเมนูไหน โอ๊ยมีเมนูนี้ที่ไม่ใส่ผงชูรส
เพราะว่าวันนี้เป็นวันพระนะครับ
เมนูนี้ขี้มือล้วนๆ
อันนี้ขี้มือน้องปอนล้วนๆนะอันเนี้ยกับพี่ล้อมนะใช่ไหมพี่ล้อม
อืม
ไม่ดราม่านะพี่น้อง
อันนี้สูตรพระมารดา
อันนี้สูตรสูตร
เพราะว่าขี้มือหนูล้วน
สูตรเก่าเก่าแก่โบราณ
ๆ อืม
นะ ถ้าไม่ใช่แบบ ถ้าไม่ใช้วิธีนี้มันก็ไม่รู้จะทำยังไงถึงจะได้กิน่
ใช
นะฮะ
ใช่
จะใส่ถุงมือปอมันก็
คิดว่าวันนี้นูนี้จะไปซื้อไส้มานะ
มันช้าเกินเนาะ
แต่นูนี้ไม่ได้ไปซื้อนะคะ
เนาะ เมื่อวานไส้อร่อยมาก
ไส้หมูย่างบ่
เมื่อวานนี้จนไม่มีคนลุกอ่ะ
ใช่แล้ว
อืม อ๋อ
ขนาดบอกไส้พระบิดาไส้พระบิดาเขาก็ยังกินหมดเลย
อืมไส้พระบิดายังจะกินอยู่ กัปตันยิ่งแล้วใหญ่เลยพี่เสือ
โอ้โห
กัปตัน ไส้มาอีกแล้ว
เจ้านุมันโกรธมากเลยเมื่อวานนี่
อ่า
นุไอจานสุดท้ายมันมีไส้ไงนุเอาไว้กิน
อืม
อืม
นุบอก คือเอามาลงทางนี้คนนะ
อืม
กัปตันนะลุกสามครั้งอ่ะ
เพราะว่ามันอร่อย
อืม
อืม
พอไส้มามันก็นั่งลง พอไส้มามันก็นั่งลง
ไม่อิ่มดีกว่าใช่ไหม
ไม่อิ่มดีกว่า
อิ่ม อืม อืม
เอาเครื่องโน้นถ่ายแทน
เฮฮาในวงพาข้าวนะคะ
ครัวนะตรงนี้
ก็ระหว่างรอปลาส้ม
กลัวกลัวเขากินไม่หมดเนาะพี่กัปตัน
กับไส้กรอก
กลัวกลัวเขากินไม่หมด
เสร็จนะคะเนี่ย
ไอเดียบอกกลัวกินไม่หมด
โอ้ สวยงามมากเลยนะครับ
ยาใส่สกปรก
อืม นี่นะคะ เราก็
คลิปทำอาหารสั้นๆนะคะพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
ทำมะม่วงรอนะคะ ในระหว่างที่
อันนี้หมามันชื่ออะไรนะ
ปลาส้มกับไส้กรอกเสือ
ไหนเสือ
น่าอร่อยนะทุกคนน้องปอน
อ้าวไอเสือ โอ้
เติมหางให้มันหน่อย เสือลาย เสือดำอะไรก็ได้ อย่าเสือ
เสือป่านะ เสือป่า
เอาเสือป่า
อย่าเสือ อย่าเสือห้วนห้วนเนี่ยมันฟังแล้วมันยังไงไม่รู้นะฮะ
อีก อีกตัวน่ะ
อย่าเสือเฉย
อย่าเสือเฉยๆ เออ
พี่นายพี่นาย
อ้าวลุงเสือด้วยนะ
เรียกไอ้
ไม่ใช่กระทบพี่เสือนะ ลุงเสือด้วยนะ
ลุงเสือก็มา นะวันนี้
เอองานเข้า
อันนี้
เติมหางซะนะเติมเติมสร้อยคำท้าให้น้อง
หลายเสือมากเลยวันนี้
ไม่ไม่ลุง
เขาหน่อยนะฮะ
หมาเด้มีหมาเด้
ถ้าเรามาเรียกลุงเสือที่นี่ไม่มีใครรู้จัก
อ๋อต้องดูแล
แต่มันเอาหมามันนำบ่ได้มันห้อง
เนาะ ต้องเรียกชื่ออื่น
จ้า
มันชื่ออื่นไม่ใช่ลุงเสือ
หนวกหู
บอก
เอามาในเจ้ามุเจ้าบ่ได้ถ่ายคลิปหรอก
ป้าออนป้าออนลุงเสือชื่ออะไรนะที่บ้านเขาเรียกอะไรนะ
ฮะสมพรค่ะ
ลุงอะไรนะ ฮะ
สมพรวิชา
ชื่อเล่นชื่อเล่นเพื่อนได้ไหม
ไม่ไม่ชื่อเล่นแกไหม
ชื่อบิด
นั่นอย่าเรียกลุงเสือเด้อ
เวลาเขาเรียกเพื่อนเขาเรียกยังไงก่อน
เมื่อเช้านะไปวัดบอกพวกหนูอยู่บ้านลุงเสือเขาบอกใครลุง
อ่า
เขาไม่
เสือ
ใครคือลุงเสือ
รู้จักลุงเสือนะคะ
อืม
อ๋อ
วังเยี่ยมไม่รู้จักลุงเสือนะคะ
ใช่
เรียกอะไรนะอีกทีนึง
เรียกเรียกว่า ลุงบิด
ลุงบิด
ลุงเบ็ด
ลุงบิดบิด
ลุงลุงบิดบอใบไม้สระอิ
บิด
แล้วก็ดอเด็ก
ดอเด็ก อ๋อชื่อลุงบิดเหรอ
ลุงบิดตู้บิดอะไรแบบนี้เนาะป้าเสือ
ลุงบิดเนาะ
แล้วเสือมายังไงล่ะป้าออน
ฮะ
เสือมายังไง
ที่ว่าลุงเสือใช่ไหมคะ
เออ
ฉายาเหรอคะ
ฮะ
ก็ฉายามาจากปู่ไง ปู่ผ่องเรียก
อ๋อ
มีฉายาเนาะ
<laughs>
มีมีสามสามหนุ่มเนาะ
อืมแม่แม่
อ่า
สามหนุ่ม
เขาก็ถามกันใครลุงเสือ
อ่า
สามหนุ่มสามมุมเนี้ย
บ้านอยู่ตรงไหน
อ่า
อืม
ลูกลูกสาวก็สามสาวเนี้ย
อ่า
ก็เลยตั้งเสือใหญ่
ครับ
ไอพร
อืม
เสือใหญ่ก็
มีดเหรอจะปาดบ่
เป็นพี่ชายของลุงพล
แป๊บนึง
ครับ
จ้า
อ่า
อ๋อนั่นคือสาเหตุ
นะทุกท่าน ก็เป็นที่มาของคำว่าลุงเสือเนาะ
จ้า
อืม
แต่จริงๆแล้วลุงเสือไม่ได้ชื่อลุงเสือนะทุกท่าน
ชื่อลุงบิด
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 ชื่อลุงบิดนะฮะ
ลุงบิด
อย่าไปเรียกลุงเสือนะคะไม่รู้
คนบ้านวังเยี่ยมเขาไม่รู้
เขาไม่รู้ใช่ไหม
สมมติกรณี เอฟซีเดินทางมาหาลุงพลที่วัด
แต่คนวังวังเยี่ยมพอจะรู้ว่าลุงบิด
ใช่
ถามหา
อ๋อ
แล้ว
บ้านลุง
อันนี้ก็เป็น
บอกว่ามา
เสือเนี่ย
ฉายาเนาะ
ถ้าถ้ามาจากป้าออน
เขาจะไม่รู้จัก
แม่ว่าเอ้า
แนะนำบอกว่า
บ้านลุงอยู่ตรงไหน
บ้านบ้านลุง
อืม
แม่ก็เลยชี้เลย
บิดอยู่ไหน
อ๋
อืม
โอ
อ
เออ บ้านบ้าน
เขาเลย
้
ลุงบิดอยู่ไสจัง
อ๋อเลย
โอ้
สินะเออเพิ่นก็สิว่าอยู่พูน
ครับ
อ๋อเฉยๆ
บ่ละเด้อทางโน้น
อันบ้าน
แต่มัน
บ่ละเด้
ลุงเสือนี่มิตร
อืม
อนะ
มิตรจิรีเลยเนาะ
มีจิรีปานจุจีฟังค่ำเลยแล้วบาด
กับ ชื่ออหยังเกาะลูกชายเพื่อนน่ะ
อืม
เออ
หืม
ชื่ออะไรนะลูกชายเราน่ะ
ไอ้นู้นะ
ไม่ใช่นุเด้
พระอาจารย์เรียกอะไรเนาะ
ดำ
ไม่ใช่
ใช่
มืด
เออมืด
มืด ไอ้มืด
<laughs>
ไอ้มืด มันพอได้ยินไหม
เออบักโน่นั่นห้องบักเมิดเขาห้องอ่ะ
อ๋อ
แต่ว่าอีกคนน่ะเรียกชื่อเพื่อนเนาะชื่ออะไรเกาะ
อุ้ยไม่ใช่นะไอ้ไอ้โน่เนี่ยก็ชื่อไอ้โน่อยู่นะ
<laughs>
ไอ้โน่ชื่อไอ้โน่อยู่แต่มีลูกพี่สาวคนโต
ครูบาเรียกเมื่อเช้านะเรียกไอ้ไอ้อะไรนะ ไอ้มืด
อืม
เมื่อเช้าท่านบอก พวกหนูไปฟังที่
อ๋ออ๋อใช่ใช่เพราะว่าตอนนั้นน่ะไอ้โน่เคยไปบวชอยู่ตรงนั้นไงจ้า
จ้า
อ๋อ
จ้าจ้า
วัดที่ไหน
วัดป่า
วัด วัดป่า
ไอเดีย ไปจับ
เป็นสำนักสงฆ์อะนะอยู่ที่บ้านอยู่ข้างๆนั่นแหละ
อ๋อครับ ครับผม
ข้างซอยบ้านลุงพลนั่นแหละ
ครับครับ
จ้า
แม่มันไหม้ด้วยนะ
ไม่ไฟ
บอก
เบา
ไม่ไหม้
สรุปเราก็จะตั้งชื่อให้หมาตัวนี้อันชื่อว่าอะไรนะเสืออะไรนะ
เสือดำ
เสือดำเสือลาย
เสือป่า
เสือลายก็ได้ เสือดำก็ได้
น้องเสือลายเออ
อีกตัวน่ะเหมือนเสือเป๊ะเลยแบบสีเหลืองเหลืองเลย
เสือป่าน้องเสือป่า
เหรอ
เอาเสือป่าบอกถ้าเสือล้วนๆมันจะกระทบถึงพี่เสือ
เนี่ย จ้าเสือป่า
อืม เรียกเสือนี้เสือ
นะฮะ
อ้าวหลับเสร็จแล้ว
นี้หัน
เออ มีหมาชื่อเสือเหมือนกันนะเอฟซี
อ่ะเรามารอดูกันนะคะว่า
หลับแล้ว
หลังกับข้าวเสร็จ จะเป็นสีสันอย่างไรนะคะ
นี่จะเป็นบรรยากาศการอ่าย่างไส้กรอกนะฮะ
เอาไอเดปัดตอนไหน ปังจีน ไวจัง
การย่างไส้กรอก
บรรยากาศทำกับข้าวตอนกลางวันกับข้าวเที่ยงพ่อแม่พี่น้อง
ทางโน้นก็ทำงานกันอย่างขมักเขม้นอยู่
เออ
อืม
ทางทางคุณเพิ่นก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ
ลุยกันตลอดเลย
คนน่ะคนน่ะ
อ่านหนังสือไม่ไหวเนาะอ่านหนังสือ
ผู้ใดสายตายาวก็สิเห็น
คุณนะพี่น้อง
นี่ก็นั่งคัด อะไรเนาะเนาะวันนี้เมนูอะไรเนาะวันนี้
นะครับเดี๋ยวมีความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวผมรายงาน
แอปเปิลไปไวมากข้าวเที่ยง
เนี่ยค่ะจะอีกแล้ว
สถานการณ์
นะคะ
นะหมดห่อ
กันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมสอบ
อืมหมดหลายเลยนะ
นี่ยังใส่กรอกบ่อันแม่น้อง
จ้าใส่กรอกหมู
เป็นตะกินกับข้าวเหนียวห่อนๆนี่แหละเนาะ
จ้า
อืม
เฮ้อเอาข้าวเหนียวไปตากแดดให้มันร้อน
วิวดีด้วย
เอา
วิวดีด้วยนะเนี่ย
จังเป็นนั่นจังเป็นข้าวเหนียวห่อนบ่
ข้าวเหนียวร้อน
เฮ้ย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 ฝั่งนู้นเขาทำอะไรกันน่ะ
เออไปตากแดดดิล่ะ
หึ
ทำไมแกะกล่องซีบัคทอนแล้ว
อ่าเขามีซีบัคทอนชิมกันนะฮะตรงนู้น
โอ้ เติมพลังด้วยซีบัคทอน หันมาอีกทีหลังคาเสร็จแล้ว
นะ
ที่เสียบพัน
มันเป็นอะไรลูก
แซ่บ
แซบแซบอร่อย
ขึ้นชื่ออันเผือก ผลไม้รวม มะนัด รสชาติก็คือกันเค็มๆหวานๆ
ไม่กลัวแล้วนะคะสมมติฝนตกก็มีที่หลบฝนแล้ว
คุณลุงก็อยู่ตรงนู้นนะฮะ อะไรนะ อ๋อเขากำลังชงกันใหญ่เลยนะครับ
ไปสองซอง
หมดแล้วก็หยิบเก็บซองฮะ
หมดแล้วเหลือแต่กล่อง
กล่อง แผนกเก็บกล่องฮะ
หมดแล้วนะคะ
จาก จากไหน
จากพี่นาฮ่องกงใช่ไหมคะ
อ๋อที่ฝากมาเมื่อเช้านะฮะ
พี่นาฮ่องกง มาเมื่อเช้ามาให้แอดชัยค่ะแอดชัยก็เป็นสะพานบุญให้กินทุกคนค่ะ
นะเอฟซีฝาก มากับ แอดชัยชาแนลเนาะนะทุกคนนะครับ
ให้กินทุกคนนะคะ
นะก็ถือว่าเราก็ได้อานิสงส์จากการ นะฮะที่ เอฟ ซี นะฮะ พี่นาฮ่องกงนะฮะฝากมานะเดี๋ยวพี่เสือก็จะไปกินแล้วนะฮะ ขอบคุณนะสำหรับซีบัคทอนพลัสนะครับจากพี่นานะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยดูคลิปให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ